สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ คลิปนี้นะครับมีวิธีการปักหมุดโพสต์นะครับในหน้าโปรไฟล์ของเราเองนะครับของแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันจะทำได้เฉพาะในในเพจนะครับที่เป็นเจ้าของเพจเท่านั้นนะครับถึงจะปักหมุดโพสต์ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ Facebook มีการอัปเดตนะครับ ก็สามารถปักหมุดโพสต์ในหน้าโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Facebook นะครับ อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็คือโพสต์นี้นะครับ ที่ผมได้ทำการปักหมุดโพสต์ไว้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยโพสต์ที่ปักหมุดเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเขียนคำว่าโพสต์ที่ปักหมุดนะครับ วิธีการปักหมุดง่ายๆนะครับ นิดเดียวนะครับ เราก็เลื่อนนะครับ หาโพสต์ที่เราต้องการที่จะทำการปักหมุดไว้ด้านบนสุดนะครับ เวลามีเพื่อนๆเข้ามาส่องโปรไฟล์ของเรานะครับ เขาก็จะเห็นโพสต์ที่เราทำการปักหมุดไว้เนี่ยนะครับ เป็นอันดับแรกเลยนะครับ วิธีการก็ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆหาโพสต์ที่ต้องการที่จะทำการปักหมุดนะครับยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเอาเป็นโพสต์นี้นะครับ โพสต์นี้นะครับ ผมจะเอาเป็นโพสต์นี้นะครับ ผมจะปักหมุดไว้ด้านบนสุดของหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็แตะไปที่ตรงนี้ครับ สามจุดตรงนี้นะครับ แตะไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีนะครับ เมนูเด้งขึ้นมานะครับ อันแรกเลยนะครับ ปักหมุดโพสต์นะครับ ก็เราก็แตะไปตรงนี้เลยนะครับ ปักหมุดโพสต์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ โพสต์ที่เราทำทำการปักหมุดนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาด้านบนสุดของหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ดูโพสต์ที่เราทำการปักหมุดนะครับ ก็คือโพสต์นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มันก็จะมีคำว่าโพสต์ที่ปักหมุดโชว์ขึ้นมานะครับ เวลาเราจะถอนหมุดก็ทำได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับ เราก็แตะไปที่สามจุดตรงนี้นะครับ ของโพสต์ที่เราได้ทำการปักหมุดนะครับ ก็แตะไปที่ตรงนี้สามจุดตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ทำการถอนหมุดโพสต์นะครับ ก็แตะไปที่ถอนหมุดโพสต์นะครับ แตะไปเลยนะครับ ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการเลิกปักหมุดโพสต์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกนะครับ ทริคเล็กๆที่ ทาง Facebook ได้ทำการอัปเดตมาให้เราได้ทำการปักหมุดโพสต์ในหน้าโปรไฟล์ของเราได้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ ช่องไลค์สาระ ชาแนลด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ